ท่าแรกฝึกการทรงตัวของขาด้วยกันนะคะ เอาขาอีกข้างหนึ่งเตะไปด้านหลัง อันนี้เราจะได้ก้นด้วย สำคัญและก็ได้การทรงตัวด้วยนะคะ ทำทั้งสองข้างเลย ข้างละยี่สิบครั้งพอค่ะ อันนี้ แล้วก็พักสิบห้าวินาที ลองทำดูนะคะ ขาอีกข้างหนึ่งที่ยืนอยู่หย่อนกันเล็กน้อยค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของการเจ็บเข่า ต่อไปท่าที่สองคือท่าขัน ย่อขึ้นมาแล้วก็มาแตะ หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก ท่านี้ก็ได้ด้วยของได้ขาแข็งแรง แล้วก็การทรงตัวด้วยค่ะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องด้วยทุกครั้ง ท่านี้ก็ทำได้ถึงยี่สิบครั้ง พักสิบห้าวินาทีทำสองข้างเช่นกัน อย่าลืมนะทำสองข้างเลย ฝึกทุกวัน ทำทุกวัน สูงวัยออกกำลังกายแบบนี้ จะทำให้เรามีขาแข็งแรง แล้วก็ไม่ค่อยได้บาดเจ็บ เวลาล้มหรือสะดุดอะไร เรายังทรงตัวได้เร็วกว่า